ดูตัวเองในกระจกนะคะ นั่นใครอ่ะทำไมมันหน้าคล้ายเราเลย ไหนขอคุยด้วยหน่อยสิ
Hello. Or to pick up the phone just to say what is up.
และแล้วนะคะ เราก็ได้สมาชิกใหม่ กลับบ้านมาด้วย นี่ น้องจีวังชีละนัวนะคะ และแล้วคุณละนัวมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว เป็นการสัมผัสหญ้าครั้งแรกของเขานะคะ เดินไม่ค่อยแข็ง ยังเดินไม่ค่อยแข็งนะยังเดินไม่ค่อยแข็งนะโอ้โห โอ้โห ใบไม้ใบไม้เป็นการสัมผัสใบไม้ครั้งแรก อ่ะไปเก็บนะ
ไม่สนใจ
Nope. 3, 2, 1, go!
การกางเกง
ฉีกแล้วนะละนัว
นี่นะคะ หนูน้อยของเรา ให้นอนบนเตียงดีๆ ไม่นอนลงไปนอนกับพื้น เดี๋ยวอุ้มดีกว่า ตื่นเลย ทำไมไม่นอนบนเตียง ลงมานอนกับพื้นทำไม นอนบนเตียงไหม Good night นอนบนเตียงนะ
Day 2 เจ้าละนัว On leash wanna play with this คือตอนนี้นะคะเขาอยู่ใน session ที่เขากำลังฟันกำลังเริ่มขึ้น คือตอนนี้ฟันเขาแบบ นี่เดี๋ยวโชว์ คือกำลังเริ่มขึ้นเลย ทีเนี้ยมันเลยทำให้เขาแบบว่าค่อนข้างที่จะ หมั่นเคี้ยวมาก แล้วคือเขาพยายามที่จะกัด คือเอาจริงๆเขาคิดว่าเราเล่นนั่นแหละ แต่ว่าทีเนี้ยเราก็ต้องห้ามไม่ให้เขาฝึกที่จะกัดเรา เพราะไม่งั้นอ่ะ เดี๋ยวเขาจะติดเป็นนิสัย นี่ได้แผลมาแล้วนะคะเมื่อวาน Look at you naughty boy. อุ้ย <laughs> ไป Day 3
ดีแล้วจ้ะ
กินข้าวหมดแล้วเหรอ
มันเริ่มฟังมากขึ้นแล้วนะ
หรอไม่
แต่ว่าเลี้ยงมันมาแล้วชี้ให้ไปอย่างเงี้ยมันก็จริงนะ
โอ้มาก ดูตัวเองในกระจกนะคะนั่นใครอ่ะทำไมมันหน้าคล้ายเราเลย ไหนขอคุยด้วยหน่อยสิ อุ้ยลื่น เอ๊ะมันยังอยู่ มันกลับมาอีกแล้วเหรอ พา หนุ่มน้อยออกมาฉี่ยามบ่ายนะคะเมื่อกี้ฉี่ไปเรียบร้อยแล้วชมไปเรียบร้อยแล้วให้น้ำเย็นกินด้วย เล่นน้ำแข็งเหรอนัวฮะ เย็นไหมครับ เย็นไหม เย็นเหรอ เขายังเคี้ยวไม่ค่อยเป็น เนี่ยเห็นไหมมันกลับมากินต่อพอเล่นเสร็จปุ๊บมาเติมพลัง แล้วเนี่ยทำอย่างเงี้ยทุกครั้งเลยอ่ะ คือแบบนี้มันทำเพื่ออะไรอ่ะไม่เข้าใจอ่ะ
ไป
อันนี้นะคะจะพาน้องมาฉีดวัคซีน5โรคนะคะเป็นเข็มที่3แล้วดูซิว่าจะเป็นไง มีเพื่อนมาเล่นด้วยอีกแล้วนะคะคึกใหญ่เลยอันนี้คือหลังจากที่ไปหาคุณหมอ ขากลายเป็นที่นั่งไปแล้วนะคะนั่งพอดีก้นเลย เนี่ยพยายามจะกัด กระดิ่งตัวเอง เช้าวันที่4นะคะ day 4 เล่นยามเช้า บ้าพลัง เล่นคนเดียวก็ไม่ได้นะ มื้อเย็นสำหรับวันนี้นะครับ หิวมากเหรอลูก เหมือนไก่เลยอะตรงนั้นเหมือนไก่ <laughs> เหมือนไหม ละนัว เล่นไม่ได้ให้กิน Good boy คือหมาตัวนี้แม่งติดเล่นเว้ยดูดิดู แล้วมีอยู่วันหนึ่งใช่ป่ะมันทำจานตัวเองตีกลับมากระแทกหน้ามันอะโป๊ะอย่างเงี้ย ไม่เอาทรีตเก่งมาก
ยังไม่เอาอยู่นี่อยู่เลย
เก่งมากคอยด้วยไปเป็นว่า day 6 นะคะวันนี้เป็นเช้าวันที่ 6 ตอนนี้ก็ เริ่มพยายามที่จะแบ่งเป็นรูทีนให้เขาเช้านะคะตื่นมาตอนประมาณ 8 โมง ตื่นมาก็คือเห็นสภาพเขาคือ อึแล้วกินอึตัวเองเขาน่าจะเบื่อนะคะจากที่ไปอ่านมาก็คือที่หมาเขาแบบกินอึตัวเองเพราะว่าเขาอาจจะ ตื่นมาแล้วแล้วไม่มีใครเล่นด้วย ก็เลย เล่นอึตัวเองซะเลยแล้วก็หลังจากนั้นก็อ้วกออกมานะคะ ก็เลยคิดว่า ต้องตื่นเร็วกว่าเดิมเพื่อที่ว่าจะพาเขาออกมาอึข้างนอกก่อนก่อนที่เขาจะอึเองในบ้าน ใช่ไหมละนัว ละนัว เป็นการนั่งรถชมวิวครั้งแรกนะคะ วันนี้เป็นวันที่6แล้วแต่ขึ้นรถจนชินแล้วแหละ ไม่ค่อยตื่นรถเนาะปกติขึ้นรถก็หลับตลอดเลย ชมวิวชมวิวไม่เคยเห็น อุ๊ยอุ๊ยตกใจนิดหน่อยเพราะว่ามีการเบรก
มา
เก่งมาก เก่ง
A few moments later.
เด็กน้อยไม่ยอมเดินเองนะคะเนี่ย เมื่อกี้คือแบบไม่ยอมลุกเลยนั่งอย่างเดียว เหนื่อย เลยต้องอุ้มเลยอ่ะ ใช่ไหมละนัว
เดี๋ยวดูแล้วอยู่นิ่งเลยนะ
อุ้มเป็นเด็กเลย ไหน อุ้มเป็นเด็กเลย โอ้โหท่าน่ารักมากอ่ะ
นี่เหรอวะหมาดุโอ้โห
<laughs> กลายเป็นเด็กน้อย คือวันนี้นะคะเขาเป็นครั้งแรกในการที่แบบเดินออกมาข้างนอกอย่างเงี้ย กลัวเสียงลมเสียงน้ำเนี่ยเสียงน้ำอย่างเงี้ยกลัวมาก กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ กินอะไรของละนัว
Nope.
กินดีๆดิ วันนี้นะคะมาอัปเดตเจ้าน้องเลอนัวหลังจากที่อยู่กับเรามาได้ 7 วันนะคะ เราก็ได้เห็นการเรียนรู้ของเขาก็คือวันนี้สั่งให้ sit ก็คือสามารถ sit ได้แล้ว โดยที่มีทั้ง hand gesture คือทำท่าแบบนี้เขาก็จะนั่งใช่ไหมคะ แล้วก็รอบที่ 2 เราก็ได้มีการมาลองให้เขา นั่งด้วยคำพูดอย่างเดียวโดยที่ไม่ขยับมือ
Sit. Good boy. เก่งมากฝึกประมาณวันนี้วันที่2แล้วนะคะ สั่งให้นั่งก็คือนั่งได้แล้ว เก่งอะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาลอง challenge ให้เลนัวลองนั่งโดยที่แบบไม่ต้องให้เห็นมือนะคะ ว่าเขาจะยอมนั่งหรือเปล่า คือให้ฟังแต่เสียงเลนัว come here. Sit. เก่งมาก อ๋อ คือตอนนี้ไม่ต้องให้เห็นเป็นแบบ hand sign แล้วก็คือนั่ง
ก็ถือว่า mission accomplished นะคะ